อ่ะเดี๋ยวมารีวิว Mitsubishi e-car คันนี้หน่อยนะครับทำเรื่องรอบเดินเบา Mitsubishi e-car ครับคันนี้มาทำเรื่องระบบเรื่องรอบเดินเบาแล้วก็อื่นๆนะครับ มารีวิว real time กันหน่อยนะครับ มารีวิวกันหน่อย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ่อหลังจากที่ เช็คระบบอื่นๆนะครับ หลายๆ จุดหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกันว่ารอบเครื่องผมสตาร์ทอยู่เท่าไหร่นะครับผม ขณะตอนร้อนละผมได้ขับออกมาแล้วนะครับ ขณะตอนเช้าก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ ขณะตอนเช้าก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ สตาร์ทตอนเช้านะครับ หรือตอนร้อนนะครับรอบก็จะได้นิ่งประมาณนี้เลยนะครับ ไฟคันนี้ engine ไม่มีโชว์นะครับไฟ engine คันนี้ไม่มีโชว์รับประกันงานจบแน่นอนนะครับ เข้าเกียร์ นะครับรอบก็จะอยู่ เก้าร้อย นะครับ เปิดแอร์ รอบก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เก้าร้อย ไม่มีสั่นไม่มีสะดุดไม่มีดับแน่นอน นะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกัน เดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ หลังจากที่ทำระบบของผมไปแล้ว หรือว่าคันนี้ลูกค้าเก่าเคยทำกับผมไปแล้วเกือบจะสองปีแล้ว วันนี้ให้กลับมาดูแลอีกครั้ง ผมก็จะดูแลให้เต็มที่นะครับ ตั้งแต่เรื่องรอบเดินเบา ตั้งแต่เครื่องสะดุด ตั้งแต่เปิดแอร์นะครับ หลาย ๆ อย่างตั้งแต่ไฟ engine นะครับ แล้วก็กินน้ำมัน แล้วก็ตั้งวาล์วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เช็คเช็คให้เช็คให้ ได้ให้สมบูรณ์ได้มากที่สุดนะครับ เออนี้เปลี่ยนผมเปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์ให้ลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กเล็กนะครับปลั๊กเล็กนะครับ ของนอกว่างั้นนะครับ แล้วก็ปลั๊กจานจ่ายของใหม่นะ ปลั๊กจานจ่ายข้างในนะครับของใหม่นะครับ แตกหมดแล้วนะครับ ปลั๊กจานจ่ายของใหม่นะครับ ปลั๊กจานจ่ายใหม่นะครับออกซิเจนเซนเซอร์ของใหม่มือสองนะครับปลั๊กจานจ่ายของใหม่ แล้วก็คอยยกลูกของใหม่นะครับ คอยยกลูก อันนี้มีเครื่องสะดุดสัญญาณแผ่น ซี ดี ไอ มีปัญหานะครับ ต้องเปลี่ยนยกลูกอย่างเดียว สัญญาณแผ่น ซี ดี ไอ ที่อยู่ในกะลาไม่มีขายนะครับ ต้องยกลูกอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็หัวฉีดนะครับ หัวฉีดก็จะเป็นมาใส่เป็นหัวฉีด Vios นะครับ แล้วก็ตั้งวาล์วให้นะครับ เปลี่ยนเอ่อ เปลี่ยนหัวเทียนให้สี่หัวนะครับ ตั้งวาล์วให้นะครับ แล้วก็เอ่อเปลี่ยนฝาปิดน้ำมันเครื่องให้นะครับ มันแข็งนะครับ น้ำมันเครื่องมันไหลออกมานะครับ ไม่ใช่ฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับไอ้ยางฝาปิดน้ำมันเครื่องของแท้นะครับ เฉพาะยางยางของแท้ก็ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ แล้วก็ตัวปรับจูนอากาศนะครับ ทองเหลืองนะครับ จะได้ปรับจูนได้นะครับ ถ้ารอบต่ำขึ้นมาเราจะได้มาปรับจูนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็คอยแยกลูกค้าทำกับผมไปนานแล้วนะครับ เนี่ยผมก็มาดูแลอีกครั้งว่าสมควรเป็นยังไงสภาพดีไหมปกติดีไหมนะครับ เรื่องรอบเดินเบาลูกค้าแปลงไว้ค่ำของผมไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนก่อนที่ก่อนหน้านู้นนะครับ แล้วก็กองมิซินก่อนหน้านู้นลูกค้าก็เคยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็ map map นะครับ ตัวสั่งจ่ายน้ำมัน นะครับ ของตัวนี้มันเป็นของ ซี เค นะครับ ตัวพวกท้ายเบนซ์นะครับ เครื่อง สี่ จี สิบห้า เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกัน เอามาใส่กันได้ครับ สลับสายหัวที่สลับสายเอานะครับ ก็ใช้ได้ลูกค้าก็ใช้ได้มานานแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ คันนี้ก็ มารีวิวเรื่องระบบไฟเรื่องรอบเดินเบานะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องไอ้น้ำมัน ไอ้ไฟ engine show แล้วครับไฟ engine show แล้วก็เปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์นะครับหัวเทียนสายหัวเทียนสายสายหัวเทียนไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคอยยกลูกนะครับผม ลูกค้ามาทำก็ประมาณนี้ละครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อย่างอื่นก็เช็คให้ดูนะครับ พยายามเช็คให้ลูกค้าจะกลับต่างจังหวัดนะครับช่วงเชเอาเทศกาลสงกรานต์นะครับผมผมก็จะดูแลให้นะครับ ก็ลองมาสตาร์ทลองอะไรดูนะครับ ลูกค้าหลังจากที่ทำกับผมไปแล้ว หรือว่ายังไงลูกค้าก็ดูแลดูแลรถตัวเองบ้างนะครับ ก็ดูน้ำดูน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูระบายความร้อนให้ดีนะครับหม้อน้ำเปิดดูมั่งนะครับหม้อน้ำพักหม้อน้ำหายไหมแล้วก็ตอนเช้าก็เปิดหม้อน้ำ หม้อน้ำดูมั่งนะครับ ตอนเครื่องเย็นนะครับ ดูมั่งว่าน้ำมันหายไหมน้ำขาดไหมถ้าน้ำขาดน้ำหายก็รีบเช็ครีบตรวจเช็คอย่าปล่อยไว้ให้เครื่องมันพังเครื่องมัน heat แล้วก็พัดลมสองตัวติดปกติไหมนะครับ เวลาเปิดแอร์ อันนี้ความร้อนถ้าใครต่อตรงแล้วก็ถือว่าดีครับ ระบายความร้อนได้ดีครับรถเก่าแล้วรถอายุเยอะแล้วก็ดูมันดูแลหน่อยนะครับ แล้วก็คันนี้ไฟหน้าไม่ติดด้วยนะ ไฟหน้าไม่ติดเอ่อ คำสั่งไม่มาสั่งรีเลย์ไฟหน้านะครับคำสั่งไม่มาสั่งรีเลย์ไฟหน้าก็น่าจะเป็นเอ่อสายไฟขาดไม่รู้ว่าขาดท่อนไหนนะครับ ผมก็เช็คแถวชุดคอไปแล้วนะครับ ชุดคอก็คือชุดสวิตช์นะครับ สวิตช์แถวคอเนี่ย สวิตช์ไฟหน้านะครับ ติดปกติไม่เสียนะครับ สายไฟชุดสายไฟไม่มาประสั่งรีเลย์นะครับ สายไฟน่าจะขาดชำรุดนะครับผม แล้วก็ไอ้ ท่ออากาศตัวนี้แตกนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้แล้วครับ ท่อลมนะครับ ท่อลมแตกนะครับ ท่อลมเส้นนี้แตกนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้นะครับ ก็ตัดต่อเอานะครับ ตัดต่อเอาเพราะมันมีวาล์วกันกลับอยู่นะครับ ผมไปวันอาทิตย์นี้ผมยังไปหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็แก้ไขแบบนี้ได้นะครับ มีวาล์วกันกลับใส่คืนอย่างเดิมนะครับ อย่าไปถอดนะครับ อย่าไปถอดนะครับ ไอ้พวกหม้อลมเบรกเนี่ยมันจะมีวาล์วกันกลับฝังอยู่ข้างในอยู่นะครับ ไอ้พวกหม้อลมเบรกของเดิมๆ e-car นะ มันจะมีวาล์วกันกลับหม้อลมเบรกอยู่ อย่าไปถอด อย่าไปนั่นนะ เวลาเวลาคิดจะเปลี่ยนสายก็ต้องหาวาล์วกันกลับเดิมๆมาใส่ให้เขานะครับ เบรกจะได้หนึบนะครับ เบรกจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องยุบนะครับ เบรกมันจะได้แข็งๆหนึบๆนะครับผม ก็ คันนี้ก็ทำประมาณนี้ครับ มาให้ผมดูแลอีกครั้ง ผมก็พยายามดูแลแล้วก็มารีวิวกันให้ดูนะครับ เรื่องรอบเครื่องเรื่องอาการเครื่องสะดุด นะครับ คันนี้ปั๊มติ๊กไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ปั๊มติ๊กลูกค้าน่าน่าจะเปลี่ยนมั่งนะครับ ปั๊มติ๊กเนี้ย ปั๊มติ๊กผมเคยเจอลูกค้าหลายคนแล้วนะครับ ปั๊มติ๊กทำกับผมแบบเนี้ย step แบบเนี้ยไม่เคยเปลี่ยนปั๊มติ๊กลูกค้าขับไปได้ไม่นานบอกว่าช่างเร่งไม่ขึ้นเร่งวูบอ๋อมันก็เหลืออยู่อาการเดียวนั่นแหละครับ เร่งวูบก็ปั๊มติ๊กนั่นแหละครับ อาการเดียวเลยนะครับ ปั๊มติ๊กนะครับเร่งวูบเร่งไม่ออกนะครับ ถอดสายล้างหัวฉีดแล้วไม่มีไฟเออไม่ ไม่มีน้ำมันออกเวลาสตาร์ทเครื่องก็ปั๊มติ๊กเลยครับเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับรถมันอายุเยอะแล้วนะครับอายุเยอะถ้าอันไหนสมควรเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับปั๊มติ๊กอะสมควรเปลี่ยนนะครับอย่ารอให้มันมีอาการเลยผมเห็นหลายคันละปั๊มติ๊กที่อยู่ในถัง ผมเห็นหลายคันละทำกับผมได้ไม่นานบอกว่าช่างผมรถผมสตาร์ทไม่ติดผมลองให้ดูน้ำมันก่อนไฟออกไหมไฟออกโอเคไฟออกนะถ้าน้ำมันไม่ออกก็จบข่าวแล้วครับเปลี่ยนปั๊มติ๊กเลยนะครับ เรื่องรอบเครื่องก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ นะครับ ก็สตาร์ทติดง่าย รับประกันคันนี้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแน่นอนนะครับไฟไม่มีโชว์นะครับไฟคำว่าไฟ engine ไม่มีโชว์แน่นอนนะครับไม่มีเด้งไม่มีโชว์นะครับ ไฟ engine เปิดแอร์ ครับรอบก็จะชดเชยขึ้นให้นะครับจะไม่มีตกละนะครับเข้าเกียร์เปิดแอร์นะครับ ดูกันเอานะครับรอบนิ่งๆเลยนะครับ รอบนิ่งๆรอบก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็คันนี้ คันนี้ ผมบอกได้เลยนะครับคันนี้ชุดสายไฟข้างใต้เนี่ย ชุดสายไฟข้างใต้คอเนี่ย มัน ช็อตด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ไล่ให้ลูกค้านะครับชุดสายไฟ นะครับมันช็อตใต้คอพวงมาลัยชุดไฟไฟช็อตนะครับมันช็อตมัดอยู่ข้างล่างเนี่ย นะครับ ถ้าไล่ก็ไล่ได้ค่าใช้จ่ายค่าเสียเวลาผมก็ต้องมีนะครับผมก็เลยทำแค่แค่นี้ไปก่อนนะครับอย่างที่บอกเกินๆนะครับไฟหน้าเขาไม่ติดไม่รู้ว่าสายไฟมันช็อตอยู่ท่อนไหนผมก็เลย ตัดตัดตรงชุดรีเลย์ออกนะครับแล้วเอาสายจ้ำตรงตรง สวิตช์ตรงเนี้ยตรงกุญแจเนี้ยตรงตรงพวงมาลัยเนี้ยเอาไปโยงตรงนู้นเลยนะครับรัดหัวรัดท้ายเอานะครับผมถ้าจะให้ผมไล่ผมไล่ได้หมดขอให้ผมมีขอให้คุณมีเวลาแล้วมีตังค์นิดๆนะครับตังค์หน่อยนะครับ จะได้ไล่กันจบๆนะครับผม รอบเครื่องหลังจากที่เปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์นะครับแล้วก็เดินเบาเปิดแอร์ นะครับเดินเบาเปิดแอร์ตั้งวาล์วให้นะครับ ตั้งวาล์วให้รอบเครื่องยนต์ก็จะได้อยู่ประมาณนี้เลยนะครับคันนี้แปลง vacuum เต็มระบบแล้วนะครับคันนี้ vacuum เต็มระบบแล้วนะครับไอชุดรอบเดินเบาเนี้ย ชุดรอบเดินเบาเนี้ยแท้เบิกศูนย์อยู่ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับรอบเดินเบาเนี้ย เอาเวลา เจ็ดถึงแปดพัน เนี้ยเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับแบบนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็ใช้รถ e-car อยู่ก็ผมก็ทำแบบนี้แหละขับไปนู่นไปนี่ก็สบายสบายนะครับ แค่ทำเครื่องยนต์ให้สมบูรณ์ตั้งวาล์วหัวฉีดนะครับเอ่อออกซิเจนเซนเซอร์ไม่เสีย คือออกซิเจนเซนเซอร์คือตัวสั่งจ่ายน้ำมันนะครับเพื่อประมวลผลให้กล่องรับรู้ว่าคายไอเสียออกมาเท่าไหร่นะครับสั่งจ่ายน้ำมันจะได้แม่นยำนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับค่า พี พี เอส ก็ตั้งตามสมควรที่จะตั้งกับรถคันนั้นๆนะครับ โอเคครับรีวิวกันให้ดู คันนี้เขาเคยทำกับผมไปสองปีแล้วไม่มีโอกาสมาได้รีวิวนะครับ อันนี้ก็รีวิวไว้เก็บไว้ดูกันเลยนะครับ ผมก็เก็บเอาไว้ดูเป็นประวัติของผมว่าคันนี้เคยทำอะไรจากผมไปนะครับ ผมจะได้แก้ไขถ้าเป็นอย่างอื่น ถ้าเป็นอย่างอื่นหรือลูกค้าไปทำที่อื่นบอกว่าผมทำไม่ดี ผมจะได้รู้ปัญหาว่าตรงไหนที่มันไม่ดีนะครับ ตรงไหนที่มันไม่ดีเอาปากกามาวงกันไว้นะครับ แล้วผมจะได้แก้ไขของตัวเองนะครับ ผม โอเคนะครับ จะได้รู้เรื่องกันนะครับ คอมแอร์ตัดไปแล้วนะครับ คอมแอร์ตัดไปแล้ว อันนี้คอมแอร์ตัดไปแล้วนะ อ่ะ รับประกันประหยัดน้ำมันกว่าเดิมแน่นอนนะครับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประหยัดน้ำมันเพราะไฟ engine ไม่มีเด้งมีโชว์คอมแอร์ทำ นะครับ อันนี้คอมแอร์มันจะหนักหน่อยนะครับคันนี้คอมแอร์จะหนักหน่อย แต่รับประกันโอเคเลย อ่ะรอบไม่มีตกนะครับเปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์เปิดแอร์ปิดแอร์ นะครับเข้าเกียร์นะครับรอบไม่มีตกนะครับ ปิดเปิด คอมแอร์ตัดไปแล้ว คอมแอร์ทำนะครับโอเค ขับดีกว่าเดิมเพราะลูกค้าเคยเอาไปใช้รอบหนึ่งแล้วแล้วเขาก็มาให้ผมดูแล อีกครั้งนะครับ โอเคขับดีประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแน่นอนนะครับเครื่องเดินเรียบไฟไม่มีโชว์ตั้งวาล์วให้เปลี่ยนหัวฉีดให้นะครับแมป อากาศตัวสั่งจ่ายน้ำมันคอยแยกนะครับปลั๊กจันจ่ายนะครับสาย หัวเทียนทั้งสี่หัวนะครับ ค่า พี พี เอส ก็ตั้งให้เหมาะสมกับคันนั้นๆครับผมขอจบรีวิวไว้แค่นี้เอาไว้กันให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับอันไหนดีก็บอกว่าดีอันไหนเสียก็บอกว่าเสีย แก้ไขทำให้มันขับดีให้ได้มากที่สุดนะครับคอมแอร์ตัดแล้วดังตับเลยนะครับ โอเค